เผยชีวิตของสาวเป็กกี้ศรีธัญญาไม่ร่ำรวยถูกรุ่นพี่ในวงการดูถูกค่ะ เป็นคู่รักที่อายุต่างกันแต่ยังคงรักกันอยู่ดีค่ะสำหรับความรักนั้นต้องบอกเลยว่าอายุนั้นไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความเข้าใจอาจจะต้องเป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง เป็กกี้และสามีอย่างถากูลตะเภาพงษ์เราจะได้เห็นโมเมนต์กันอยู่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยแหละค่ะว่าทั้งคู่เองเนี่ยน่ารักมากๆ ทั้งคู่เข้าประตูวิวาห์แต่งงานกันไปที่เรียบร้อยนะคะ มีเพื่อนพี่น้องที่สนิทครอบครัวทั้งสองฝ่าย ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะ ล่าสุดควงแขนให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม เปิดใจถึงประเด็นโมเมนต์ที่โดนเมาส์ว่ากินบุตรชายเพื่อน ล่าสุดไปเปิดใจผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ ถึงประเด็นนี้ค่ะ บอกว่าคือเป๊กเนี่ยรู้จักคุณแม่ถากูลก่อน คือเป็นเรื่องจริง เขาเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพแหละ คุณน้อยเขาก็มีกิจการโน่นนี่เยอะ และตอนเป๊กเองเนี่ยก็อยากจะมีกิจการทำความสะอาด แปลว่าเปิดกิจการแม่บ้าน แล้วก็ส่งตามคอนโด แล้วก็คุยกับเขา ระหว่างที่คุยกับเขาก็มีวันหนึ่ง เวลาที่เขามาก็จะ present ในเรื่องของบุตรทุกวันนะ คุณน้อยเขามีบุตร3คนเอง ก็บอกว่า บุตรประเสริฐดีเลิศ รักครอบครัว บุตรเขาคนโตทำงานบริษัทยาดีมากเลย บุตรคนเล็กของเขาเป็นคนดีแบบนั้นแบบนี้ เราก็ฟังเรื่องนี้ไม่รู้เป็นหมื่นเป็นล้านครั้ง จนหลังๆมาก็ไม่อยากฟังแล้ว เรื่องที่เขาบอกว่าบุตรเขาดี ฟังผ่านหูเฉยๆ แล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็ตามให้บุตรมารับ แต่ระหว่างนั้นเป๊กก็ไม่เจอคุณถานะคะ เดินแยกกันกับคุณน้อยมา พร้อมทั้งชื่นชมในตัวสามีว่าดีทุกอย่างเลยค่ะ คุณหนวด ข้อเสียน้อยมาก เราคบใครสักคนที่เขาไม่มีข้อติอะไรในตัวของเราเลย ไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไง ไม่เคยเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกแบบว่าเป๊กโอเค หลายคนมองว่าแต่งงานสายฟ้าแลบท้องหรือเปล่า งานนี้เป็กกี้บอกว่าแม้กระทั่งป้าตือเองยังถามเป๊กเลยนะว่าเธอท้องเหรอ ทำไมแต่งเร็วจัง แล้วเขาเนี่ยไม่ว่างไง คือวันที่5 เขาก็ถามว่าเธอท้องจริงหรือเปล่า เราไม่ได้ท้องค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแผนจะมีเบบีด้วย เราเนี่ยสายเลี้ยงหมา และหากย้อนกลับไปเป็กกี้เองไม่ตัดสินใจเล่าปมในใจตอนที่เข้าวงการใหม่ๆนะคะ เธอเองได้ตัดสินใจเล่าว่า ตอนนั้นเนี่ยถูกเมาส์กันสนุกปากเลยนะ อยากอยู่กับคิมที่มีเจนนิเฟอร์คิม ดีว่าตัวแม่เป็นพิธีกร ซึ่งครั้งนี้เป็กกี้เปิดใจเรื่องราวต่างๆ เผยว่าเคยโดนรุ่นพี่ในวงการพูดเหยียดจนหน้าชา เป็กกี้เริ่มต้นว่า ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นเป็กกี้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็กกี้ชื่อเล่นว่าหนู และคำว่าศรีธัญญาตอนนั้น หนูไปออกรายการกิ๊กดู แล้วก็เป็นเงาเสียงของหญิงลีศรีจุมพล ก่อนเข้ารายการก็นั่งคิดมุกกับแม่ตั๊กสิริพรและดีเจนุ้ยว่าจะเล่นอะไรกันดี ก็หญิงลีเขาศรีจุมพล เราก็เป็กกี้ศรีธัญญาไหมล่ะ ก็เลยได้ชื่อนี้มา พร้อมเปิดใจถึงเรื่องราวที่เธอเคยจดจำไม่เคยลืมค่ะ เรื่องนี้ก็คือเคยถูกพูดใส่แบบว่าพูดเหยียดใส่เลย ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เริ่มมีคนรู้จัก ได้รับงานอีเวนต์งานแรกก็เจอรุ่นพี่ในวงการ เนี่ยพี่ลดตัวเลยนะ พี่ทำรายการเดียวกับเราและรับค่าตัวเราอะพอที่ฟังรู้สึกงงๆตอนนั้นหลังจาก 2-3 วัน คิดว่าจริงๆคุณก็มาทำงานเหมือนกันป่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับฉันป่ะที่จะมาลดตัวทำงานกับฉัน แต่ทุกวันนี้ก็เจอเขานะ แต่ก็แอบคิดว่าตอนนั้นคุณไม่ได้ต้องลดตัวลงมานะ แต่คุณจะมาร้อนเงินเหมือนกัน และอีกอย่างคุณก็ไม่ได้มารับเงินจากฉัน แต่รายการเขาให้คุณเท่านั้น ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณเป๊กเปิดเผยนั่นเองค่ะ